ครับที่เห็นนี้นะครับ คือ ผ้ายันต์ก้าวหน้ามหาอำนาจครับ เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ ด้วยบารมีและอำนาจของพระนารายณ์ครับ ปราบสิ้นทุกสิ่ง ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี บูชาแล้วก็จะมีมหาอำนาจนะครับ ด้วยบารมีขององค์พระนารายณ์และพญาครุฑครับ ครับ สนใจก็เชิญบูชาได้นะครับที่วัดไร่ หากท่านผู้ใดสนใจ ประวัติของหลวงพ่อ หลวงพ่อผาด และปฏิปทาของหลวงพ่อชีวประวัติท่าน เข้าไปชมได้นะครับ ที่แฟนเพจ ลูกศิษย์ วัดไร่ ลูกศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่ครับ ครับ หากสนใจนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่แฟนเพจลูกศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่ครับ ครับ เจอกันนะครับทางแฟนเพจ ครับ สำหรับผ้ายันต์ผืนนี้นะครับ ทางวัดจัดขึ้นมาเพื่อเป็นผ้ายันต์บูชามหาปราบนะครับ ผ้ายันต์ อันนี้นะครับ เหมาะสำหรับ กำจัดสิ่งชั่วร้ายครับ ก็จะมีทหารเอกของพระรามทั้งสององค์ก็คือหนุมานและองคตนะครับ ซึ่งเป็นทหารเอกผู้มีความซื่อสัตย์และ รักความยุติธรรม ครับ เชิญบูชาได้นะครับ ที่วัดไร่ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ ครับ หลวงปู่ปลุกเสกรุ่นแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นปีห้าศูนย์ครับ สำหรับผ้ายันต์ผืนนี้นะครับ หลวงปู่ผาดนะครับ ปลุกเสกรุ่นแรกเลยครับ เมื่อปีห้าศูนย์ ตอนนี้ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ที่วัดไร่